อ่ะ
เอาละมาเลย สวัสดีครับผม เดี๋ยว
สลับข้างครับสลับได้เลย
เอาละ เอามา ลองเทสเสียงก่อนครับผม อีกทีสิ เทสเสียงนี้ค่อยเนาะ ฝั่งนี้ค่อย ฝั่งนี้แรง เฉพาะตรงนี้นะ โอเคไม่เป็นไรพอไหว
ให้เขาเพิ่มหน่อยน้องเขาไม่
เพิ่มเสียงได้ไหมครับ
แต่ว่าเขาไม่ไหว
โอเค ฟังให้ดี ที่มาที่ไปก่อนครับผม รู้จักลุงหงอกได้ไงจึงติดต่อมาตอนนี้ครับ โอเคพอตรงนี้พอ เสียงน้อยเนาะเสียงอ่อนแอเนาะ ถามว่ามีอะไรเกิดขึ้นในร่างกายคะ คำว่าสักพัก กี่วันแล้วครับ โอ้ โอเคกลับจำทับได้เป็นเดือนแล้วนะฟังให้ดีนะ เป็น1 เดือนแล้ว ขณะนี้เจ็บปวดท้องมากเดี๋ยวนี้ใช่ไหม เป็นทุกคืนหรือเปล่าครับ โอเค เข้าใจได้เข้าใจได้ ใจเย็น เจอหน้าลุงเห็นหน้าลุง ได้คุยกับลุงแล้ว นะ ไม่มีอะไรที่ลุง ช่วยไม่ได้ ย้ำ ไม่มีอะไรที่ลุงงอกช่วยมนุษย์ไม่ได้ย้ำด้วยนะครับ แต่มีข้อแม้นิดเดียวว่า เริ่มต้นสื่อภาษาให้เกิดความเข้าใจให้ตรงกัน นะฮะ ลุงรู้อยู่แล้วว่าหนู ขอความช่วยเหลือ โอเคนะ ลุงก็แน่ใจว่า ลุงช่วยได้ เห็นไหมทั้งสองสิ่งนี้มันคอนเน็กกันแล้วด้วยภาษา และกับกิริยาของมือลุงนะครับ ถามมาโดยรวมร่างกายเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตอบเดี๋ยวนี้นะ ถามว่าหัวปวดปวดหัวมีไหมครับ แพ้ยาโอเคแพ้เคมี โอเค ลุงจะเข้าใจเรื่องของเคมีมัน นะลุงเข้าใจกันแล้วกันเอาอย่างไรก็ตามจะไปใช้บริการเขาแล้วมันเข้าสู่ร่างกายแล้วก็ออกไม่ได้แหละ กว่าที่มันจะย่อยสลายไป มันไม่ใช่ย่อยง่ายนะเคมี เป็นที่รู้กัน แต่คนที่เขาใช้เคมี ให้กับมนุษย์มนาคิน เขาไม่บอกเราหรอก เมื่อก็ไม่บอกเราก็เป็นอาชีพของเขา แล้วก็มาตกที่เราเพราะเราไม่รู้ มาถึงวันนี้นาทีนี้ หนูกับลุงงอกรู้กันและกันแล้วเนาะ เอาล่ะ เริ่มต้นครับผมนับ1 ถึง 10ก่อนหายใจไปครั้งเดียวนับ1 ถึง 10ไปสิขอฟังเสียง รวดเดียวนะได้ไหม ไปเลย1นับครั้งเดียวให้มันได้ถึง10ถึง50ได้ยิ่งดี ได้เท่าไหร่เท่านั้นเชิญครับไปเลยเปิด1สูดลึกๆเลยครับเป็นสูดเข้าไปลึกๆเลยเปิดเปิดเปิดเลยเข้าไปลึก กดหน้าท้องตามมือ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 กดหน้าท้องตาม กดขยับเข้าไป ฟังเสียงให้ดีสูดลึกๆกดหน้าท้องตาม ทำไปด้วย กดเข้ากดออกเนี่ย ฟังลุงอธิบาย รู้สึกว่า ดีขึ้นไหมครับ นิดนึงก็ยังดีเอาคำว่ารู้สึกเป็นหลัก ไอ้คำว่าหายเป็นปกติ 100% อย่าเพิ่งพูดถึงมันอย่าเพิ่งคำนึงถึงมัน โอเคไหม ยกตัวอย่างเช่นเราจะเดิน100 เมตรเราเพิ่งก้าวได้1 เมตรอย่างนี้เป็นต้น โอเคนะให้เข้าใจตามตรงนี้เนาะ เอาล่ะ ก้มเงยแงนเบาๆดูสิคอคือ นั่นแหละ มือสองข้างดู กดเข้าไปที่ใต้หูนี่ใต้ติ่งหูนี่ ทั้งสองข้างนะ ทั้งสองข้างนะเห็นไหมเห็นชัดไหม นั่นทั้งสองข้างเท่ากันเอาเรากดเข้าไปธรรมดา กดเข้าไปถามว่ามึนหัวปวดหัวไหม ถ้าปวดเอาออกนะ อย่าลืมหายใจ ถ้ามึนหัวปวดหัวต้องเอาออกนะมือนะต้องรู้เองนะ สังเกตเอามือปอกออกซะ มันจะเบาหัวไหมสังเกตเองนะ เบาหัว หายใจได้ยาวขึ้น เวลาหายใจเข้ามันสะท้อนกลับ เหมือนกับไอนั่นนะฮะ จุดนี้จุดสำคัญ หายใจเข้าไปได้โดยไม่สะท้อนกลับ แปลว่ามันจะหายได้ยาวขึ้นยาวขึ้น ฉะนั้นหายใจลึกๆขึ้นนั่นเอง เป็นไงท้องขมแมวท้องสิ โปร่งเบาไหมเฉพาะท้องนะ ยังอืดเนาะอืดหนักหน่วงเนาะ มีเจ็บปวดไหมครับ ไม่ได้พูดถึงตอนนอน เราพูดถึงเดี๋ยวนี้ คำว่าจะนอนไปว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเราไม่พูดถึงตรงนั้นแล้วอันนั้นเป็นข้อมูล ห้ามพูดย้อนหลังนะ หนูต้องรู้เองก่อนที่จะมาเจอลุงเพราะมันเป็นร่างกายของหนูเอง โอเคนะต้องเข้าใจตรงนี้ได้เราจะเดินหน้าต่อ นะ ลองเขมวท้องดูสิ เขมวเอง คล่องตัวไหม เบาไหม ถอดสักหน่อยก็ดีแว่นเพราะว่ามันจะได้ใช้ทั้งใบหน้า นั่นถอดไปเถอะเพราะว่าไม่ได้อ่านหนังสือ หลับตาทำยังได้เลยเพราะว่าทำตามคำบอกมันสบายๆอยู่แล้วนะ ตามความรู้สึกของตัวเองมันจะคลายออกทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยเอง คำว่าคลายออกคลายออกหนูต้องรู้ตัวเองนะคะ ฟังเสียงให้ดีต้องการส่วนไหนถ้าหนูต้องการปอดหายใจยาวหนูต้องสูดหายใจเข้ามาแล้วก็กลั้น พอกลั้นนานๆเวลาหายใจออกก็อุ้งมือเคาะหน้าอกเบาๆฟังให้ทัน นี่เฉพาะปอดกับหัวใจ สูดเข้าไปลึกๆแล้วก็หยุดกลั้นเท่าที่จะทำได้เวลาหายใจออกก็เคาะหน้าอกเบาๆฟังทันนะเคาะหน้าอกเอามือเราเนี่ยเคาะปอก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  กำปั้นสิครับ กำปั้นสิครับใส่ ทำไปรู้เองเพราะมันทำตามคำบอก step by step มันไม่ได้ยากมันไม่ใช่เรียนหนังสือเป็นคณิตศาสตร์ไม่ใช่ เราใช้ความรู้สึกตัวเองเป็นตัวตั้ง เป็นตัว เป็นจุดวินิจฉัยหรือว่าเป็นจุดยืนยัน ของลุงมีแต่เสียงกับภาษาที่บอกให้ทำ นั้นอยู่ต้องทำให้ได้ให้ทัน ร่างกายของหนูจุดนี้ที่มันติดขัด ที่บอกว่าหายใจไม่เข้าไม่ออกที่ว่าเมื่อกี้นี้ ถามว่ามันดีขึ้นหรือยังตรงนี้ต้องเป็นประเด็นนะ ดีขึ้น ดีขึ้นมาถึงในเกณฑ์พอใจหรือยังครับ ตอบ พอใจในระดับหนึ่งเนาะ ถ้า 100% เนี่ยพอใจสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเฉพาะการหายใจหน้าอก 80% นะ เอาละต่อไปมือสองข้าง มือสองข้างไปที่หัวหน้าผากกดเข้าไปที่หน้าผากคำมันเนี่ยลืมตาดูนี่ลุงทำให้เป็นตัวอย่างนี่นะ ทั้งสองข้าง รวบเข้าไปยังหูทั้งหูข้างหลังเนี่ยแถวแถวนี้แหละครับ ไอ้ที่ขาแว่นเกาะพอดีนั่นน่ะ กดเข้าไปขยี้ขยี้แบบที่ลุงทำให้เห็นเนี่ยเห็นไหม แล้วก็รวบไปที่หลังๆท้ายทอยรวบไปเงี้ย เห็นไหม มันจะเบาหัวครับ กดเข้าไปท้ายทอยแถวๆนี้แหละ ก้มเงยแงนช่วยด้วย หัวไหล่ไปด้วยหัวไหล่เนี่ย กางแขนแขนออกแขนเข้านี้ก็ได้เห็นไหมเห็นลุงไงเห็นมือเห็นท่าลุงมันเนี่ยกางออกแขนเนี่ย หูบเข้าออก หายใจด้วยตามจังหวะเนี่ยนะทำไป เข้าจังหวะตัวเอง ดูสิหายใจแต่ละครั้งแต่ละตอนมันจะ ยาวขึ้นไหมคล่องไหมเนี่ย ทำเองอยู่ต้องรู้เองทำเองรู้เองลุงจะปล่อยเสียงอย่างเดียวนะคะ อ้าวเกาหัวเหมือนสระผม เกาทั้งหัวนะสระทั้งผมเกาหัว ทั้งหัวเลยนะทั้งหัวเลยนะ ทั้งหัวทั้งเหมือนกับสระผมทุกประการโอเคไหม ทำเองรู้สึกเองนะครับ เอาละเป็นไง คลายดูซิรีแลกซ์ดูซิ ก้มเงยดูซิ ยกแข้งยกขาเรี่ยวแรงมาหรือยัง มาถึงเรี่ยวแรงแล้วนะทีนี้ยกมือยกเท้ามันแรงมาหรือยังพละกำลัง มี power หรือยังมือเท้าเห็นไหม ค่ะ ขมแมวท้องดูซิเจ็บปวดไหมที่มันแน่นๆโปร่งโล่งมาหรือยัง อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจหรือยัง อยู่ในเกณฑ์ที่พอใจหรือยังครับ พูดเสียงดังๆอย่าเสียงค่อย <coughs> จำได้ไหมเมื่อกี้นับหนึ่งลุงให้นับ1 ถึง 10หนูนับได้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้เนี่ย นับใหม่มาสิครับแบบเดียวทุกประการ มันจะนับได้มากขึ้นไหมกว่าเดิมไหมเอาทำเลยครับให้มันสุดขั้วโลกเลยไปแรงๆเลยครับนับแรงๆเสียงเปล่งแรงๆไป ได้16 ครั้งนะ หายใจรวดเดียวได้16 ครั้งใช่ไหมคะ อย่าโกหกตัวเองนะตัวนี้สำคัญมาก อ้าวทีนี้กลับมา จมูกโล่งหรือยังรูสองข้างจมูก ปิดทีละข้างหน่อยสิหายใจเนี่ยปิดทีละข้าง ในการเช็คก็ต้องทีละข้าง เท่ากันไหม โล่งเท่ากันไหมฝืดเท่ากันไหมไม่รู้ต้องหาความต่างให้ได้โอเคไหม ไม่ค่อยคล่องในมือสังเกตมองลง นี่นิ้วมือนี่ ซอกเข้าไปตามนี่ นั่นละใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแล้วก็มาใต้โหนกแก้มเนี่ยนะ มาฟันกรามนี่เห็นไหม นั่นละนั่นละ แล้วก็ลูบขึ้นมาอีกทีนึงเข้ามันจะที่หัวคิ้ว หัวคิ้วหน้าผากหน้าผาก หน้าผากไปแล้วหน้าผากอย่าช้า ขมับขมับ ขมับขมับ กดเข้าไปนิ่งๆเราแรงก้มเกยก้มแหงนเงี้ยดูหน้าตาลุงนี่เห็นไหมเป็นลิงให้ดูเนี่ยเห็นไหม อย่าลืมกดนะนั่นแหละทำไปด้วยหายใจเลยทำไปตลอดหายใจยาวฟังเสียงให้ดีย้ำฟังเสียงให้ดีๆครับสูดเข้าไปปื๊ดหัวใจ เอาละทีนี้ เอาคลายเนื้อคลายตัวดูสิ สวยผมดีๆซะ นั่นละ เป็นไง อธิบายส่วนตัว ไม่ต้องให้ลุงนำ เพราะทั้งหมดเป็นเรื่องของยูทั้งหมด ตั้งแต่หัวมาเลยตั้งแต่ปลายเส้นผมเนี่ยไปถึง ภายนอกภายในผิวกายอะไรมันเกิดขึ้นในร่างกายผิวนอกผิวในปลายนิ้วมือนิ้วเท้า โอเคนะ อธิบายเป็นสตอรี่ของคุณเลยเอาเชิญครับ before ก่อนนั้น before ก่อนนั้น ร่างกาย คุณเป็นยังไงต้องรู้เอง เวลาเข้าสู่กระบวนการที่ลุงพาทำจากนั้นปุ๊บก็ after มาต้องอธิบายให้ได้ความแตกต่าง หรือไม่แตกต่างประการใดเชิญครับ ดังๆนิดนึงดังๆกว่านี้อีก ตกลงอธิบายทั้งหมดได้แค่นี้เนาะ โอเคต้องประเมินผลเองซิดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ ยังไม่พูดคำว่าหายเอาว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์หนูต้องประเมินให้ได้เชิญครับ ดังๆนี่ไม่ได้ยิน ได้ 40% เนาะ พอใจไหม 40% เนี่ยพอใจไหมคะ จาก 40 มันน่าจะไป 50 60 70 80 เนาะ ถ้ามันได้ขนาดนี้ มันก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่มาใช้บริการของลุงกับคณะทำงานของลุงนะ สงสัยไหมที่จะให้ลุงอธิบายมันเรื่องอะไรมันคืออะไรสงสัยไหมถ้าไม่สงสัยก็จะไม่อธิบาย ไม่เอาตรงนั้นลุงจะตอบไม่ได้เพราะเรื่องของหนู ทำไมหนูจึงเป็นแบบนี้ ไม่มีใครตอบได้ยกเว้นหนูคนเดียว เช่นเมื่อวานหนูไปกินอะไรไปทำอะไร เดือนที่แล้วปีที่แล้วตั้งแต่เริ่มเกิดมา ให้ลุงอธิบายนั้นไม่มีสิทธิ์เลย เห็นไหมฮะ หนูต้องอธิบายว่ามันดีขึ้นอย่างไรเหตุใดจึงทำให้ดีขึ้นถึง 40% หนูต้องถามเอาในลักษณะของผลลัพธ์ ใช่ไหมถ้าบอกว่าทำไมหนูเป็นชนิดมันไม่จบหรอกครับ คำตอบสุดท้ายก็ได้ แต่มันจะคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เพราะหนูเกิดมาเองแน่ไหม เห็นไหม ก็เพราะพ่อแม่ทำให้หนูเกิดเห็นไหมไปยาวเลยเนี่ยใช่ป่ะ นั่นภาษาลุงตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้นลุงจึงไม่ไปตรงนั้น เรามาถึงตรงนี้คือวินาทีนี้ที่จะช่วยกัน before and after ตรงนี้สำคัญที่สุด ใช่ไหมที่ให้เล่าเป็นสตอรี่มาก็คือลุงก็ต้องการข้อมูลดิบเหมือนกัน อย่าลืมนะว่าเราทั้งสองต่างก็ไม่กินทาฉีด ทางฝั่งคุณไปกินไปทาไปฉีดอะไรต่างๆมาเยอะแล้วหรือเปล่าไม่ทราบ สิ่งที่กินทาฉีดที่ว่านั้นมันดีขึ้นเพียงใดหรือมันแย่ลงทรุดลงหนูต้องรู้เองตรงนั้นให้เขาอื่นมารู้ไม่ได้ ใช่ไหมทีนี้พอเวลามาเจอลุงเพียงแค่ชวนคุยชวนคิดชวนคุย แล้วก็ได้ยินเสียงลุงเข้าหูสู่ขั้วหัวใจของหนู แล้วก็หายใจเชื่อมโยงแค่นี้ก็หายใจได้ยาวขึ้น มันประหลาดมหัศจรรย์เกินเชื่อเหนือความจริงอยู่ยังค่ำแหละ แต่ในทางลึกมันคืออะไร หนูเคยรู้จักคำว่าพลังงานไหมเคยเรียนรู้ไหม energy เคยได้ยินไหมครับ แม่บอก หรือเวลาหนังสือคำว่า energy energy เคยเข้าหูเข้าตาบ้างไหมครับเวลาอ่านหนังสือเรียนหนังสือมีไหมครับ ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ โอเคเอาว่ามีก็แล้วกันคำว่า energy หรือแปลว่าพลังงานเนี่ย เขาพูดกันมา ไม่น้อยกว่า 4-5,000 ล้านปี นะ เพราะมันมาพร้อมกับคู่โลกใบนี้ไอ้พลังงานเนี่ย โลกใบนี้เกิดพลังงานนี้มีตามเลยทันทีเลย เห็นไหมคำว่าพลังงานเนี่ยอยู่ที่ว่าช่วงเวลาไหนยุคใดเขาพูดเรื่องพลังงาน นะยุคก่อนสมัยก่อนเรียกว่าพลังงานจิตพลังงานจิตพลังจิตพลังจิต ยุคสมัยนี้ลุงเป็นภาษาลุงเองคือพลังงานบริสุทธิ์ ใช่มันได้มาจากจิตของลุงนี่แหละ แต่ลุงจะไม่พูดภาษาเก่า เรามาพูดภาษาใหม่ซะคือพลังงานบริสุทธิ์โอเคไหม ที่มันอยู่ในเสียงของลุงนี่แหละ เพราะฉะนั้นพลานุภาพของพลังงานที่บริสุทธิ์ที่ลุงมี เข้าหูของหนูสู่ขั้วหัวใจทีนี้มันอยู่ที่ตัวหนูเป็นฝ่ายรับทีนี้ ถ้าหนูไม่ฟังเลยมันก็ไม่รับมันก็ไม่เข้าเลยเห็นไหมครับ เพราะหนูต้องการอยากจะให้ช่วย หนูก็รับกันมาตามรูปแบบของหนู ได้เท่าไหร่เท่านั้นหนูบอกว่าได้ 40% เห็นไหม ประมวลผลออกมาเป็นเช่นนี้ นอกจากจะดีขึ้นประมาณ 40% แล้ว คำถามนอกเรื่องที่จริงอยู่ในเรื่องนั่นแหละ มันน่าจะประกอบกันคือ เหงื่อซึมไหมฮะผิวกาย เหงื่อซึมไหมรู้สึกว่าร้อนไหมผิวกาย คำถามร้อนผิวกายหรือว่าร้อนภายในร่างกาย ร้อน ตกลงร้อนภายในร่างกายนะ คือร้อนในท้องนะ ใช่นะ นี่แหละ ที่เรียกว่า internal pure energy ที่ลุงใส่เข้าไปให้หนูนั่นนะ ของลุงเนี่ยมัน 100% pure energy Internal ก็แปลอยู่ในตัวของลุง 100% เกินต่างหาก ของหนูมีอยู่แล้วไม่น้อยกว่า 1% มันมีน้อย เมื่อมีน้อยแล้ว power ของหนูเองมันก็จะอ่อนแอไม่มีแรงนั่นเอง เห็นไหม พอเวลาได้สิ่งนี้ปุ๊บอ้าวแรงเข้ามาปุ๊บ ทีนี้แรงจะมีมากขึ้นกว่าเดิมก็ต้องต่อเมื่อสูดหายใจเข้าไปที่เขาเรียกว่าออกซิเจนเข้าไปเอาออกซิเจนเข้าไปใน จมูกเราเนี่ยแล้วก็กลั้นนานเพื่อให้มัน burn ออกซิเจนลุงจะเรียกว่าธาตุปรมัตถ์ คำว่าปรมัตถ์เป็นภาษาของพุทธะให้ไว้กับชาวโลกโอเคไหม สิ่งนี้มีแต่มันมองไม่เห็น อย่างเช่นอากาศมันมีไหม มีไหมคะ คำว่าอากาศอากาศมันมีไหมถ้าถามว่ามันมีไหม ตายเลยไม่เข้าใจคำว่าอากาศ โตมาไม่รู้จักคำว่าอากาศรู้จักคำว่าแอร์ไปทั้งนั้นอ่ะ แอร์มันมีเนาะ ถามว่าเห็นไหมครับแอร์มันเป็นรูปร่างเป็นยังไง
เขาไม่ใช่คนไทยนะ
คำว่าแอร์รู้จักคำว่าแอร์เนาะ เคยเห็นมันไหมครับว่าแอร์มันเป็นรูปร่างเป็นยังไงครับ พูดใหม่ แปลว่ามันมีแอร์แต่มันมองไม่เห็นใช่ไหมครับ ตรงนั้นนะ แต่รู้สึกได้ เวลาคุณ breathe เข้าไปในร่างกายของ you เนี่ย เสร็จแล้ว you ต้อง บล็อก การหายใจ แล้วมันก็จะ burn คือเผาไหม้ลุกไหม้ burn burn ก็เกิดความร้อนในช่องท้องของหนูนั่นแหละ เข้าใจยัง ทีนี้พอเวลามันมีคำว่าร้อนจะมีคำว่าดัน ดันเลือด ดันลมหายใจดันเลือดด้วยมันจะออกมาทางผิวกายเหงื่อแตกมีไหมครับเหงื่อซึมเดี๋ยวนี้มีไหมครับเหงื่อ ตัวเหนียวนะ นี่แหละ circulation มันจะเป็นอย่างนี้โอเคไหม หนูต้องเข้าใจให้ได้ระบบการ circulation ของ energy ระหว่างลุง หงอกก็คือจากลุงก็คือ pure energy 100% เกินต่างหากลุงก็เอาส่วนเกินของลุงช่วยหนู เห็นไหมเกินเท่าไหร่ไม่รู้ เกิน limit กันแล้วกันนะ หนูก็ได้รับโดยง่ายดายโดยทันที รู้สึกดีขึ้น ประมาณ 40% นั่นแหละคือผลลัพธ์ของมันโอเคไหมครับ ชัดเจนนะ หนูลองยืนสิคะจะมีแรงยืน แรงยืนแรงนั่งสิลุกยืนนั่งดูสิ มันจะได้ดีกว่าเดิมไหม นั่นแหละ ขยับเองร่างกายของหนูก็ต้องทำเอง ขยับ ล่างขยับบนขยับ เหมือนกับเราใช้ชีวิตไปตามปกติ ตื่นเช้ามาก็ไปเรียนหนังสือไปทำงานไปแล้วก็ว่ากันไป นะมี meeting มิเตอร์กันบ้างก็ว่าไป relax ไปสารพัด ร่างกายไปเงี้ยจะใช้ได้ไหมวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ถ้าจะไปทำงานเงี้ยเห็นไหม เราต้องไปยังเรื่องของการทำงานแล้วจินตนาการเราไปแล้ว เห็นไหมฮะ ใช่ไหม ขยับ movement เอาเองนะต่อไปนี้นะ เอาละถามทั้งหมดเลยนะ มีอะไรจะให้ช่วยเหลืออีกไหมในร่างกายเดี๋ยวนี้ มีอะไรคิดว่าตกค้างที่มันไม่ดีพอจะให้ช่วยเหลือเดี๋ยวนี้มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับเชิญ ไม่มีถ้างั้นถามกลับมาว่าดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ครับเชิญ 40-50% เนาะ หวังว่าคงพอใจถามว่าง่วงหรือยังตอนนี้ง่วงหรือยัง ไปนอนได้เลยตัวพีจะทำงานได้ 100% ต่อเมื่อยูหลับสนิท ไปนอนเลยตื่นขึ้นมาก็จะ fresh ขึ้นมาทันที นะ power ของยูจะมีมากขึ้นกว่าเดิม โอเคนะ ยินดีด้วยที่ใช้บริการลุงกับคณะทำงานนะคะนี่แหละคือ Pure Energy for Human Care โอเคไหมจบข่าวครับ จบครับ